ทุกคน <laughs> บรรยากาศดีมาก มาเลาะผู้เดียว มาเที่ยวคาร์ดิฟ บ่แม่นมาเที่ยวเด้อจ้า มาเลเซอร์ ซื้อของเสร็จแล้ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สวยงามมาก นี่นะคุณเจ้า อันนี้เขาเอาไว้ให้แต่งงานนะ เนี่ย เห็นแต่พวกอินเดีย พวกแขกอย่างเงี้ย มาแต่งงานอยู่เนี่ยแหละเด้อจ้า เบิ่ง นอนหลับกันเบิดละมั้งเนี่ย สวยไหม สวย ภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ สวย พามาเบิ่งหม่องงามๆ เด้อจ้า วันนี้วันอะไร วันพฤหัส หลับกันหรือยังคะ หนาวๆ เย็นๆ กระชุ่มกระชวย สวยนะ สวยบ่จ้า โรงแรม เห็นไหม ดูบรรยากาศนะคะ แดดออก อ้าว รถตำรวจจะไปจับผู้ใดเนาะเนี่ย เอ้า ขี่ไวๆ สุมเจ้าเบิ่ง จิ้ว สวย สวย อากาศดีดี สุมเจ้าเบิ่ง สวยนะ สวยปะ บ่ สวยนะ เอา คนขี้ดื้อปะ เขามาจับคนขี้ดื้อเด้อจ้า มาเบิ่งอันนี้ สวย มาเลาะลองอยู่ผู้เดียว <laughs> อากาศเสียกลับบ้าน มาเลเซอร์เด้อจ้า เห็นไหมนะ เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ มันก็จะสวยอย่างนี้ละค่ะ ใช่ไหม อ๋อ เหมือนนาฬิกาอยู่ตรงนู้นนะ นาฬิกานี่ไง ตรงนี้นาฬิกา นะคะ สวย ติดกับเสา ไม่มีเสา เออ ไม่มีเสานะ งามงาม มาบ่อยแล้วเด้อจ้า มาบ่อยเห็นซุมื้อซุมื้อซุมื้อ แต่ก็แบบว่าบรรยากาศมันสวย มันก็เลยสวย ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อ้าว คนขี้ดื้อ ลัดหม่องหั้นลัดหม่องนี้อยู่ ไปจอด เอา ตัด เอา ขี่ไปทางใด เอา ตัดไปเบิด เอา คนขี้ดื้อเนาะ เขาขี่ตัดไปเบิด เขาขี่ลัดไปเบิด ตำรวจขี่ลัดเบิด <laughs> สวยไหม Hi ฮัลโหล สวยเนาะ งาม งามมากจ้ะ บรรยากาศงามอีหลีเด้ ถ้าแดดออกมันจะสวยมากเลยจ้า หญ้าก็เขียวขจี สินะ สวยไหม เบิ่ง เบิ่ง หญ้าเขียวบ่ เห็นบ่ มันก็จะสวย เฮ ฮา ฮา เฮ เฮ ไฮ ไฮ เฮ ฮัลโหล นะ สวยมาก เหรอ งาม I went to London before. In here is not London. Here is a Cardiff. Okay. Do you like pop? K-pop? Yes, I do love K-pop. <laughs> เป็นเกย ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ดู สวยนะ It's not London, okay? It's Cardiff. It's Cardiff.
But I also live in Oakwood. Oh, Oakwood. Yeah, I think I've been there. Yeah, I've been in Oakwood before, I think. Yeah. พาแต่ไลฟ์หลาย รถก็สิตำเอาเด้อบัดนี้เด้อ เจ้า ไป ผมฉัน ผม ไป เบิ่งบัดนี้ ไปแล้วเด้อ นี่ ดู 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 มาคราวนี้ นี่ Flowers ออกแล้วสวยมาก My name is Sophie. Nice to meet you, Sophie. เฮ้ย But if you want to know, I am a kid. Oh. <sighs> Whatever you want to say, alright? <laughs> I don't know. You are a kid, okay. ไปแล้วนะคะ เอามาให้ดู จะเดินไปรถละ ก็ไปแล้วค่ะ จะเดินไปที่รถแล้ว จะขับรถแล้ว บ๊ายบาย